จะร้องทั้งทีก็เจ็บไว้ในใจ รวม5แค้นสู้ไม่ถอยยันเกมจบจะเป็นยังไงใน Warzone มาดูแค้นแบบปล่อยของสุดท้ายลงเอยที่ตัวเองจะเป็นยังไงใน Warzone มาดูขณะที่ลุงนอนอยู่หน้าบ้านกำลังโดน hunt อยู่หมายถึงโดนตามจากนั้นเขากระโดดร่มลงมาข้ามหัวลุงแล้ววิ่งเข้าไปในบ้านในบ้านก็ไม่มีอะไรแต่พอส่องหน้าต่างออกมาลุงเปิดก่อนและนี่คือจุดเริ่มต้น
Taking effective fire! Setting charge! I'm a 100 P!
หลังจากนั้นหายไปพักใหญ่ตัวลุงก็นอนอยู่บนรั้วหน้าบ้านเขาก็ได้กลับมาอีกครั้งพร้อมของเต็มมือรอบนี้หน้าคงมืดเพราะลุงยังอยู่ที่เดิมสิ่งที่ไม่คาดคิดก็ได้เกิดขึ้นคือเขาวิ่งผ่านแบบไม่มองเราพอเข้าบ้านเขาก็ได้เปิดฉากใช้ airstrike 2ชุดเรียกได้ว่าแค้นแบบไม่ลืมหูลืมตาถ้าเป็นบ้านจริงคงพังไปแล้วท้ายที่สุดแล้วเขาก็ได้เจอลุงเพราะโดน airstrike ของตัวเอง
Enemy airstrike in the area.
I'm reloading!
เอาล่ะถ้าลุงไม่หลุดคงได้แค้นกันต่อมีอะไรอัปเดตใหม่เจอคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับแค้นจนเกมจบจะเป็นยังไงใน Warzone มาดูขณะที่ลุงกำลังสำรวจพื้นที่แอบตีเนียนแล้วกระสุนหนึ่งนัดที่ไม่ทราบตำแหน่งก็ได้พุ่งเข้ามา จากนั้นลุงวิ่งขึ้นบ้านแล้ววางกับดักบนชั้น2พอเขาขึ้นมาลุงก็ได้กดปุ่มและนี่คือจุดเริ่มต้น
Planting charge!
หลังจากนั้นมาอยู่บนชิงช้าเหมือนเดิมเขาก็ได้กลับมาอีกครั้งลุงก็ได้เปิดไปอีก1เม็ดแล้วปล่อยไปตามธรรมชาติ ตอนแรกก็นึกว่าจบไปแล้วแต่ไม่จบเขาก็ได้กลับมาอีกครั้งสิ่งที่ไม่คาดคิดคือเขาไม่เห็นลุงก็ได้เปิดไปอีกรอบ
Complete contract.
รอบนี้เหมือนจะเห็นเลยรีบตัดร่มแต่ลุงเห็นก่อนเปิดไปอีก1เม็ดถึงกับนอนพอรู้ตำแหน่งเพื่อนก็เลยรับจบให้ รอบนี้เหมือนจบไปแล้วแต่มันกลายเป็นเรื่องแค้นส่วนตัวช่วงเวลาสุดท้ายเขาวิ่งไล่ลุงขึ้นบ้านลุงก็ได้กดปุ่ม สรุปจากผู้ล่ากลายเป็นแค้นส่วนตัวแค้นจนต้องเรียกเพื่อนใน Warzone จะเป็นยังไงมาดูในช่วงต้นเกมลุงและเพื่อนกำลังหาพื้นที่แอบในร้านสะดวกซื้อขณะที่โดน hunt ก็ได้วางกับดักไปด้วยไม่นานพี่แกก็มาติดกับทั้งหมดไปหลับอยู่หลังบ้านและนี่คือจุดเริ่มต้น โดดรอบสองถ้าไม่ลุกก็คงไม่เห็นเขาทำลุงดาวเพื่อนก็เลยแก้เกมให้สุดท้ายพี่เขาก็หลับไปอีกรอบ
คุณปักยืน คุณปักยืนออกไป ฟันเหรอฟันเหรอ
รอบนี้นึกว่าค่ายบางระจันส่งกำลังเข้ามาเป็น2 ต่อ 2ด้วยพื้นที่และกับดักที่เรามีก็ทำให้เรารอดมาได้
ไอ้เกี้ย
ยื้อไม่นานกำลังใหม่อีก2คนก็ได้ตามมารอบนี้ติดกับหลับไปทั้งตี้
คุณปัก
สรุปจากผู้ล่ากลายเป็นแค้นส่วนตัวจนต้องเสริมทัพเพื่อนไม่เท่าไหร่แต่ใจพี่มันร้อยปิดแค้นคู่สู้จนหมดแม็กจะเป็นยังไงใน
ตายมันเลยมันรู้
Warzone มาดูในช่วงต้นเกมลุงกำลังตาม hunt เพื่อเก็บ EXP เสียงปะทะที่ดังขึ้นก็ทำให้สองชายคนนี้ตามเข้ามาสิ่งที่พวกเขาทำคือปาทุกอย่างที่มีขึ้นมาบนชั้น2แต่เขาพลาดช็อตชาร์จที่ลุงปักไว้ก่อนหน้านี้พอลุงได้จังหวะเปิดด้วย CR หลับไป2
That was nothing. I'm getting lit up. I'm reloading.
เมื่อทุกอย่างดูเหมือนเงียบสงบลุงก็ได้วางกับดักเล็กน้อยผ่านไปไม่กี่นาทีเสียงคัตเตอร์ก็ดังขึ้นการ raid บ้านก็ได้กลับมาอีกครั้งคนแรกวิ่งเข้าบ้านติดกับจบไปหนึ่งคนที่สองปีนหน้าต่างขึ้นมาลุงเปิดก่อนหลับไปสอง
Loading.
ช่วงนาทีสุดท้ายลุงโดนปิดจากนอกบ้านและภายในบ้านจังหวะที่ปะทะอีกคนที่อยู่นอกบ้านแล้วอีกคนวิ่งขึ้นมาบนชั้นสองลุงเปิดก่อนหลับไปอีกรอบ พอมีโอกาสลุงก็ได้หนีออกจากบ้านทันทีที่โดดลงหน้าต่างเสียงดึงล่มก็ดังขึ้นแล้วลุงก็ได้เปิดหลับเป็นครั้งที่3สุดท้ายลุงโดนปิดจากอีกคนบนบ้านชั้นสอง เอาละเปลี่ยนจากผู้ล่ากลายเป็นภารกิจแก้แค้นแค้นแบบมีแผนแต่โดนแก้เกมจะเป็นยังไงใน Warzone มาดูในช่วงต้นเกมลุงกำลังนอนอยู่ริมหน้าต่างเพื่อหาพื้นที่ตีเนียนจู่ๆก็มีเสียงสัญญาณแจ้งเตือน bunker cluster เข้ามาในพื้นที่ลุง ลุงไม่เป็นไรหลังจากนั้นชายคนนี้ก็ได้ขึ้นมาชั้นสองแต่เขาไม่ได้สังเกตดูพื้นว่ามีอะไรเสียงโทรศัพท์เข้าก็ไม่ทันแล้วและนี่คือจุดเริ่มต้น เรื่องแค้นลุงก็อยู่มาตั้งแต่ต้นเดือนแล้ว ก็คิดว่าจะกลับมา ลุงก็ได้เปลี่ยนแผนนอนอีกริมหน้าต่างหนึ่งกลับมาเข้าแผนพอดีแป๊ะเขาเลือกลงหน้าต่างเดิมทันทีที่เห็นลุงเขาก็หลับทันที
Fire over here. Changing mags.
ทีนี้พี่แกเลือกลงข้างบ้านแต่ใครจะรู้ว่ามีคนอีกคนนึงกำลังเดินขึ้นมาชั้นสองสิ่งไม่คาดคิดคือเขามองไม่เห็นติดกับหลับเหมือนกัน
Changing mags.
รอบนี้พี่แจกลับมาชุดใหญ่ปล่อย cluster strike ใส่ลุงเช็คบ้านแจ้กับระเบิดทุกจุดสุดท้ายแผนที่เตรียมมาพลาดเพราะไฟตัวเอง
Enemy counter UAV inbound. You're being tracked by an enemy squad. Evade and survive.
Reloading. Stun grenade! Bust!
เอาละถ้ามีอะไรอัปเดตใหม่เจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ